สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่กันกับ Story of Season A Wonderful Life นะครับสำหรับ คลิปก่อนผมก็พาไปดูเครื่องไม้เครื่องมืออะไรแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาไปชม ฟาร์มครับผม การอัปเกรดฟาร์มนะครับ อัปเกรดฟาร์มนะครับ ก็จะสามารถอัปเกรดได้โดย สอง วิธีนะครับ หนึ่งคือการซื้อครับผม คือเราสามารถซื้อ ของที่สามารถอัปเกรดฟาร์มได้นะครับ ในสมุดสีสีน้ำเงินสีฟ้าๆเนี่ยอยู่ต่อหน้าผมนี่แหละครับ กับวิธีที่สองนะครับ เราจะสามารถได้มาเอง เอ่อเมื่อผ่านเวลาไปเรื่อยๆนะครับ บ้านของเรา อันนี้จะเป็นการอัปเกรดบ้านนะครับ บ้านของเราจะค่อยๆอัปเกรดขึ้นมาเองนะครับ เราไม่ต้องต่อเติมเองนะครับ โอเค เราก็ไปดูกันเลยครับว่าฟาร์มของเราจะมีอะไรให้อัปเกรดบ้างนะครับ หัวข้อสำหรับการอัปเกรดฟาร์มก็จะอยู่ในหัวข้อที่สี่นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปเลยครับผม สำหรับการอัปเกรดฟาร์มก็จะมีหลายอันนะครับ ก็ไล่มาจากอันแรกก่อนเลยกัน อันแรกก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำนี่จะเป็นบ่อน้ำที่มันอยู่กลางอ่ากลางคอกของวัวนะครับ กลางไอ้เขาเรียกอะไรกลางฟาร์มฟาร์มเลี้ยงวัวที่ไม่ใช่คอกใหญ่นะ นี่ครับ มีราคาหมื่นหนึ่งครับ แล้วก็ บ่อน้ำนี่จะเป็น จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ จะเป็น key item นะครับสำหรับเลี้ยงเป็ดด้วย ทันทีที่เราสร้างบ่อน้ำแล้วก็เล้าไก่ของเรา มีสล็อตว่างสองสล็อตนะครับ วันต่อมาเป็ดมันก็จะโผล่มาในฟาร์มของเรานะครับ เราก็สามารถรับเลี้ยงเป็ดได้จากตรงนี้นะครับผม โอเค อันต่อไป processing room นะครับ ถามว่า processing room เอาไว้ทำอะไร อ๋อ บอกก่อนนะ processing room ราคาแสนห้านะครับผมสำหรับ อันนี้เอาไว้สำหรับทำนมกับชีสนะครับ เออไม่ใช่ทำนมดิ เอาไว้แปลงนมให้เป็นชีสแล้วก็เนยนะครับผม เราสามารถแปลงผลผลิต ของนมได้จากที่ตรงนี้แหละครับ ต่อไปก็จะเป็น Amazing Farm นะครับ ง่ายๆก็คือฟาร์มที่สามนั่นเอง คือ เกมเนี้ยเริ่มต้นมาเราจะมีฟาร์มให้สองฟาร์มนะครับ เป็นเป็นฟาร์มคุณภาพต่ำ แล้วก็ฟาร์มคุณภาพปานกลางนะครับ หมายถึงไง แปลงเออแปลงปลูกผัก แปลงปลูกผักคุณภาพต่ำกับแปลงปลูกผักคุณภาพปานกลาง Amazing Field เนี่ยก็คือเป็นแปลงปลูกผักที่มีคุณภาพสูงนะครับ เอ่อ สำหรับ แปลงปลูกผักคุณภาพสูงนี่เราไม่สามารถได้มา ในฤดูแรกนะครับ แล้วก็มันก็จะไม่โผล่เองด้วย เราต้อง มีการทำ quest นะครับ ก็คือ เราจะสามารถได้มันในปีที่สองนะครับ หลังจากที่เรา อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ผสม ผสมเมล็ดพันธุ์นะครับ ผสมเมล็ดพันธุ์สองชนิดให้เป็นให้เป็นพืชแบบไฮบริดอ่ะ ให้เป็นพืชไฮบริดก่อน เมื่อผสมได้พืชไฮบริดแล้ว ให้เราไปคุยกับ ลุงทากะนะครับ พอเรากับลุงคุยกับลุงทากะปั๊บ อ่า Amazing Field ก็จะโผล่มาให้เรานะครับ Field สามก็จะโผล่มาให้เราสามารถสร้างได้นะครับ ใช้เวลาประมาณ อ่าสองวัน สองสามวันในการสร้างแล้วก็ พื้นที่เพาะปลูกอันเนี้ย จะกว้างมากเลยนะครับ แบบใหญ่โคตรๆอ่ะ <laughs> คือ พื้นที่เพาะปลูกหนึ่งกับสองนี่จะจะขนาดแค่เก้าคูณสิบสองมั่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เก้าคูณสิบสองหรือเก้าคูณยี่สิบสี่นี่แหละ จำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่า field เนี่ยจะแบบใหญ่มากใหญ่กว่าสองนั้นรวมกันอีกมั้งคิดว่านะ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนะครับ ต่อไป เป็นเครื่องผลิตปุ๋ยครับ เครื่องผลิตปุ๋ยก็ ก็ตามตัวครับเป็นเครื่องผลิตปุ๋ยคือเราสามารถเอาของที่เราไม่ใช้แล้ว เอาอาอาหารที่เราทำพลาดแล้วมันดำ หรือไม่ก็ไปเก็บดอกไม้ตามป่า ตามอะไรหรือผักที่เราไม่ใช้ เราสามารถ โยนใส่เครื่องนี้ครับแล้วมันออกมากลายเป็นปุ๋ยให้เรา อัตราส่วนประมาณเท่าไหร่ ผม ไม่รู้ ว่าแต่ละชนิดได้ปุ๋ยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าส่วนมากผมจะใช้ดอกไม้ดอกไม้ที่เก็บตามทั่วไปนี่แหละดอกไม้ที่เราไม่ใช้อ่ะ มาโยนนะครับถ้าเป็นดอกไม้อ่ะมันจะให้ ดอกไม้หนึ่งดอกให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยห้าถุงนะครับ อ่าให้ปุ๋ยห้าถุงนะ โอเคครับนี่ก็คือเครื่องให้ปุ๋ยนะครับ ต่อไป เป็น คอกวัวครับผมอ่าคอกวัว เราจะขยายคอกวัวได้นะครับ สำหรับคอกวัวนี่จะเพิ่มนะครับจาก ปกติเราจะสามารถเลี้ยงได้แปดตัวนะครับ แปดตัวแล้วก็มีพื้นที่ให้วัวคลอดลูกได้หนึ่ง หนึ่งพื้นที่นะ ถ้าเราขยายเราจะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้สิบหกตัวครับผม สามารถเลี้ยงสัตว์ในคอกวัวได้สิบหกตัวแล้วก็มีพื้นที่ให้มัน คลอดลูกได้สองคอกนะครับ ต่อไปเป็นคอกไก่ครับผมเล้าไก่เล้าไก่ เล้าไก่เองก็เหมือนกันนะครับเราสามารถเริ่มต้นเราสามารถเลี้ยงไก่ได้ไก่หรือเป็ด ได้แปดตัวนะครับ ถ้าเราขยายเราก็จะได้เพิ่ม เพิ่มเป็นสิบหกนะครับสามารถเลี้ยงได้สิบหกตัวแล้วก็มี อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะมีที่ฟักไข่ จากหนึ่งอันเป็นสองอันนะครับ ต่อไป อ่าสองอันนี้เหมือนกันนะครับ สองอันนี้ก็จะเป็นเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับ เครื่องพ่นปุ๋ยคืออะไร เป็นเครื่องพ่นปุ๋ยที่ให้อ่าถ้าเราใส่ปุ๋ยลงไป มันจะสามารถพ่นปุ๋ยให้เราอัตโนมัตินะครับ จะมีอยู่ อันนี้คือจะมีอยู่สามเครื่องนะครับ แต่พอดีผมยังไม่ได้สร้าง ยังไม่ได้สร้าง field ที่สาม มันก็เลยมีให้ซื้อแค่สองเครื่องนะครับ อันนี้สำหรับ อันนี้สำหรับ field หนึ่งนะครับ อันนี้ field สองแล้วก็ field ที่สามจะปรากฏขึ้น หลังจากที่เราสร้าง Amazing Farm แล้วนะครับ เอ้ย Amazing Field แล้วนะครับ อ่า มันจะเขาเรียกอะไร มันจะพ่นปุ๋ยให้เราทุกๆแปดโมงเช้า แล้วก็สองทุ่มนะครับ แล้วเราก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ โอเค อีกอันหนึงก็จะเป็นเครื่อง Seed Maker นะครับ เครื่อง Seed Maker ที่เอาไว้ เอ่อเอาไว้เปลี่ยนพืชผลของเราให้กลายเป็นให้กลายเป็นเมล็ดนะครับ ก็ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ ของผมยังไม่มี แต่ว่าเครื่อง Seed Maker บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องมาซื้อก็ได้นะครับ เปลืองเงินตั้งหกหมื่นเนี่ย เราอาศัยตีซีกับดาริโอก็ได้ พอตีซีกับดาริโอปั๊บ เดี๋ยวเราไปหาเขาบ่อยๆในปีที่สองเขาจะให้มาเองนะครับ เราไม่ต้องเปลืองเงินซื้อนะครับ โอเค ก็จะมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของจริงนะครับ ทีนี้ อันแรกที่เรามาดูก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ นี่ครับบ่อน้ำมันจะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ จะอยู่ตรงกลางอ่าเขาเรียกอะไรคอกสัตว์นะครับ นี่ ตอนแรกมันจะเป็นก้อนหินนะครับ ตอนนี้ผมซื้อมาแล้ว มันก็จะเป็นบ่อน้ำแบบนี้นะครับ พอสร้างปั๊บมันก็จะมีเป็ดมาลอยน้ำครับ เราก็สามารถเอาเอาเป็ดมาเลี้ยงได้ครับผม แล้วก็ field ตรงนี้สามารถเราสามารถเพิ่มไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ เพิ่มหญ้าได้นะครับ อ่า เราสามารถปลูกหญ้าได้โดยการเอาปุ๋ยครับ อ่า ปุ๋ย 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 เอาปุ๋ยมาโปรยตรงนี้นะครับ โปรยใส่เลยครับ โปรยใส่ตรงไหนมันก็จะเกิดตรงนั้นแหละ ในกรณีที่แบบหญ้าโตไม่ทันนะครับ ถ้าหญ้าโตไม่ทันเราสามารถเอาปุ๋ยมาโรยได้นะครับ ต่อไปเป็น ห้องทำชีสครับผม นี่ครับ ห้องทำชีสจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าคอกวัวเลย อ่า ไปเข้าไปดูข้างในกันครับ นี่นะ จะมีสองอันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องทำชีสนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องทำเนยนะครับ ถ้าเรามีนมใช่ไหมมีนมในละนม เอ ไม่มีนม ถ้ามีนมเราก็โยนโยนเข้าเครื่องเลยนะครับ เออ โยนเข้าเครื่องไปเลย แล้วก็จะสามารถผลิตชีสแล้วก็เนยได้ครับผม ต่อไปเป็น field สามนะครับ เป็น Amazing Field ครับผม Amazing Field อยู่ฝั่งนู้น นู่นนู่นนู่นเห็นไหมไกลๆหนุนลิบตา นี่ครับ พื้นที่ field สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างที่บอกครับ กว้างมากครับผม เป็น field ที่กว้างมาก แล้วก็ field ตรงนี้จะมีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์นะครับ ปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ ยังไง มันต่างจากฟาร์มหนึ่งฟาร์มสองยังไง คือต้องบอกนะครับว่าเมล็ดพันธุ์น่ะ เกมนี้มันจะมีเมล็ดพันธุ์แบบไฮบริดด้วยนะครับ คือเราสามารถผสมเมล็ดพันธุ์ออกมาเองได้ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่สามารถผสมได้ ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของผักพวกเนี้ย พวกพืชพวกเนี้ย พวกพืชสวนเนี่ย เอ้ย พืชไร่เนี่ย คือมันจะมีระดับของของการปลูกอ่ะ มันจะแปรผันกับความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วย ถ้าเป็น ถ้าเป็นเมล็ดที่ซื้อมาจากร้านของวิต้านะ เราสามารถปลูกปลูกพื้นที่ไหนก็ได้นะครับ มันมันสามารถปลูกพื้นที่ได้โดยที่ไม่ต้องการความอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ครับผม สามารถปลูกได้ทั้งสามแปลงเลย แต่ถ้าเรามีพืชไฮบริดนะครับ พืชไฮบริด พืชผสมนะครับ พอผสมมาแล้ว ถ้าผสมเป็นพืชธรรมดานะครับ เราจะไม่สามารถปลูกแปลงหนึ่งได้นะครับ เราจะไม่ปลูกสามารถปลูกที่แปลงนี้ได้ เพราะว่าดินมันไม่อุดมสมบูรณ์ มันต้องปลูกที่แปลงสองขึ้นไปนะครับ แปลงสองจะความอุดมสมบูรณ์จะระดับปานกลางนะครับ เราสามารถปลูก ปลูกพืชพืชอ่าอะไรล่ะ พืชไร่นะครับ ปลูกพืชไร่ในแปลงนี้ได้ขึ้นไปนะครับสำหรับพืชไฮบริด แต่ถ้าเป็นแบบพืชไฮบริดแบบแรแบบผสมสองขั้นน่ะ เราต้องปลูกแปลงที่สามอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถปลูกแปลงที่สองได้ เพราะว่ามันมันต้องการความอุดมสมบูรณ์ขั้นสูงนะครับ เออ มันต้องการความอุดมสมบูรณ์ของอ่าดินขั้นสูงนะครับ เราสามารถปลูกแปลงที่สามได้อย่างเดียว นอกจากว่าเราจะเอา เราจะเอาไป mix mix กับดอกไม้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นอันถัดไป โอเค ต่อไปเป็นเครื่องผลิตปุ๋ยครับผม นี่ นี่นะครับ เครื่องสร้างปุ๋ยครับ ก็เหมือนกันกับเครื่องทำชีสครับ เราก็เอาของใส่ลงไปนะครับ ไหนล่ะ ผมจะเอาไอ้นี่นะ ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไปอันนึงก็แล้วกัน ไหนผมมีปุ๋ยไหม ไม่มีปุ๋ยนะ โอเค ยัดลงไปครับผม ปึ๊บแทะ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 แล้วเราก็จะได้ปุ๋ยมานะครับ นี่ โอเค สังเกตไหมครับ นั่นได้แล้วนั่นปุ๋ย ได้มาห้าอันนะครับ เครื่องทำปุ๋ยอ่ะ ส่วนมากผมจะเอาดอกไม้ที่ผมเก็บมาแล้วดอกไม้ที่มันไม่ได้ใช้ไปทำอะไรอ่ะ ก็เอามายัดใส่นี่แหละ เป็นการประหยัดเงินไปในตัวนะครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็น คอกวัวครับผมนี่สังเกตนะครับ ตอนแรกมันจะมีแค่นี้นะครับ มันจะมีแค่ตรงนี้นะ แต่ว่าผมพอไปอัพมาแล้วมันจะเพิ่มเพิ่มตรงนี้ให้นะครับ แล้วเข้าไปดูข้างในกันครับผม พามพาม ข้างในก็จะดูโอโถงขึ้นเยอะนะครับ จากที่เราเลี้ยงได้แปดตัว แค่นี้แค่นี้นะ ตอนนี้เราสามารถเลี้ยงเพิ่มได้เป็นสิบหกตัวนะครับผมนี่ สังเกตสิบหกตัว ตรงนี้ผม ตรงนี้ผมรอแพะอยู่นะ รอแพะไอ้ที่มันผสมอยู่ แล้วก็ตรงที่พักสัตว์นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นสองอันจากที่มีอันเดียว ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้แหละครับ เป็นที่พักสัตว์นะครับ ที่พักสัตว์ที่ที่ท้องอยู่ เช่นตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้กำลังท้องอยู่ พอถึงเวลา เราจะย้ายสัตว์ตัวนี้เข้าไปในนี้นะครับ อ่า พอมันเข้าคอกปั๊บ อีกห้าวันสัตว์เราก็จะคลอดครับผม เราก็จะสังเกตได้จากตรงนี้แหละ อ่า นี่ก็คือคอกสัตว์นะครับ และต่อไปก็จะเป็นคอกไก่นะครับ เล้าไก่ครับผม อ่า ไปดูเล้าไก่กัน ไหนวะ นี่เล้าไก่นะครับ ก็จะดูโตขึ้นมาหน่อยนะครับ เล้าไก่ นี่ ไป มันต้องไปดูข้างในครับ ข้างนอกเห็นไม่ค่อยชัด ไม่เหมือนคอกวัว เล้าไก่นะครับ นี่ครับ สังเกตได้นะครับ ไก่ อะไรเพิ่มขึ้น นี่ครับ ที่ให้อาหารไก่ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ความกว้างของ เล้าไก่ก็จะมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีที่ฟักไข่สองอันครับผม นี่สองอัน นี่คือนี่คือเล้าไก่นะครับ แล้วก็สามารถเลี้ยงได้นี่ครับ ผมมีเป็ดด้วย นี่เป็ดได้จากนั่นแหละครับ ได้จากบ่อน้ำครับผมทันทีที่เราสร้างแล้วมี สล็อตว่างนะครับ เราก็จะได้เป็ดมา ถ้าเรารับเลี้ยงมันนะ ต่อไป อันสุดท้ายครับผม ไม่ใช่อันสุดท้ายสิ เครื่อง Seed Maker ครับนี่ครับ นี่คือเครื่อง Seed Maker นะครับ เป็นเครื่องอ่าผสมเมล็ดพืชนะครับ กดเข้าไปเลย นี่ผมผสมไว้แล้ว พืชที่ผมผสมไว้ อันนี้จะเป็นพืชไฮบริดนะครับ สังเกตได้ว่ามันได้สองอันนะครับ เราสามารถเก็บ ได้เลย เดี๋ยวผมเก็บมาก่อน โอเค เราใช้เครื่องนะครับ เราสามารถเอาเมล็ดเอาผลผลิตนะครับ ที่เป็นพืชนะครับ ยัดใส่ได้เลยครับ กดยัดได้เลย แล้วก็ ถ้าเรายัดใส่นะครับ สังเกตดูครับ ผมเอาผลผลิตที่ผมใส่เป็นเกรด S นะ เกรด S ใส่ ถ้าเราเอาผลผลิตเกรด A อ่า เกรด B แล้วกัน นี่ ตรงนี้นะ ถ้าเราเอาผลผลิตเกรด B ใส่นะครับ เวลาที่มันแปลงเป็นเมล็ด มันก็จะไล่เป็นเมล็ดเกรด B นะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาเมล็ด อ่า เอาพืชผลเกรด S ลงไป มันก็จะได้เป็นเมล็ดเกรด S เหมือนกันครับ ดีกว่าตรงไหน ก็ไม่เปลืองปุ๋ยอะครับ <laughs> นี่ครับ เราจะใช้เวลาน่าจะ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ในการในการผลิตในการเปลี่ยนในพืชผลเป็นเมล็ดนะครับ นี่สองอัน หนึ่งอัน หนึ่งลูก พืชผลหนึ่งชิ้นจะได้เมล็ดสองเมล็ดนะครับ ก็ดีครับ ถามผมว่าดีไม่ดี อ่า คุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะเลือกหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยไปเรื่อยๆ หรือว่าจะเอามาแปลงเป็นเมล็ด อันไหนมันคุ้มกว่าก็ต้องชั่งใจเอาครับ เพราะว่า คือหนึ่งแปลงมันได้ห้าสิบสามใช่ไหมล่ะ แปลงเล็กสมมุติแปลงเล็กนะ แปลงเล็กมันได้ห้าสิบสามใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องมาชั่งตวงกันว่า คุณจะแบ่งครึ่ง เพื่อทำซีด เพื่อทำเมล็ดหรือเปล่า แล้วเอาพืชผลที่เหลือไปขาย หรือว่าจะเอาแบบ หรือว่าจะไปซื้อแบบ ซื้อพืชผลใหม่มาเลย แล้วก็หว่านปุ๋ยเอาให้มันได้เกรด เอส เพื่อให้มันราคาแพงขึ้น ซึ่งผมลองคำนวณดูแล้วนะครับ การหว่านปุ๋ย ถ้าเราซื้อปุ๋ย เพื่อปลูกพืชเกรด เอส เราขาดทุนครับ เราขาดทุนก่อนเราขายไอ้ขายเมล็ดพันธุ์เอ่อขายพืชผลเกรด B เออ เราขาดทุน แต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราเอามาแปลงเป็นเมล็ดพืช ถามว่าขาดทุนไหม ไม่ขาดทุนครับ ไม่ได้ซื้อเมล็ดพืชด้วย เออ แต่ว่าเราจะเสียพืชผลครึ่งหนึ่งในการทำเมล็ดแค่นั้นเอง กับเสียเวลานิดหน่อย แล้วก็ข้อดีของการใช้ Seed Maker นะครับ คือพืชผลแบบไฮบริด ง่ายๆก็คือพืชผลที่เราไม่สามารถซื้อได้ในในร้านของไอ้วิต้านะครับ ในร้านของวิต้า พืชผลที่เราไม่สามารถซื้อได้ ถ้าเรามีพืชแบบไฮบริดอะแบบเนี้ย เนี่ยไฮบริด ไฮบริด rare ด้วย เราสามารถปลูกเสร็จแล้วเอามายัดใส่ในนี้ได้เลย อ่า เราจะได้ไม่ต้องมานั่งผสมบ่อยๆนะครับ ยัดใส่ได้เลย เห็นไหม แล้วก็รอให้มันแบบ ให้มันแปลงเป็น ให้มันแปลงเป็นเมล็ด แล้วเราก็รอ รอฤดูมันแล้วก็เอาเมล็ดไปปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมจะนับรวมว่าเป็นอันเดียวกันหมดนะครับ ก็คือ นี่ครับ เครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ เครื่องหว่านปุ๋ยจะมีสามอันนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม นี่ เครื่องหว่านปุ๋ย เราต้องใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ก่อนอื่น ถ้าจะให้เครื่องทำงานอ่ะ เราต้องใส่ปุ๋ยก่อน ใส่ปุ๋ยยังไง ยกขึ้นเลยครับ แล้วก็โยนใส่ ใช่ เห็นไหมครับ ข้างล่างมันจะมีบอกนะครับว่า อ่า ปุ๋ยเรามีเท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วมันจะหว่านปุ๋ยให้เรา สองเวลานะครับ ก็คือ หว่านปุ๋ยให้เราตอน สองโมงเช้าหนึ่งครั้ง แล้วก็สองทุ่มหนึ่งครั้ง ถามว่าหว่านปุ๋ยทำไม อ่า หว่านปุ๋ยทำไมใช่ไหม ก็คือ พืชพันธุ์ที่เราปลูกปกติ สมมุติถ้าเราไม่มีเครื่อง seed maker นะครับ เอาเป็นเบสเบสที่เราซื้อมาจากร้านวิต้าเลย พืชผลทุกชนิดจะเป็นระดับ B นะครับ พืชผลทุกชนิดจะเป็นระดับ B อ่า ไหนล่ะ เกรด B ไหน นี่ครับ พืชผลที่เรามีจะเป็นเกรด B ทั้งหมดนะครับ ที่เราซื้อมาจากร้านวิต้า พอเราโปรย พอเราโปรยพืชผลแล้ว ปุ๋ย ถ้าถึงสองโมงเช้า แล้วก็แปดโมงปุ๋ยมันจะหว่านนะครับ มันจะหว่านเอง ถ้าพืชผลเราได้รับปุ๋ยที่มากเพียงพอนะครับ พืชผลของเราจะกลายเป็นเกรด S นะครับ แล้วพอเกรด S เกรด S มันก็จะขายได้ราคาแพงขึ้นนะครับ อืม แต่ว่ามันจะมี อ่า มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับการหว่านปุ๋ยนะครับ เพื่อ ให้พืชผลเป็นเกรด S หนึ่งคือมันจะขายแพงขึ้น สองคือ ถ้าพืชเป็นเกรด S เรียบร้อยแล้ว มันจะไม่หว่านปุ๋ยให้นะครับ งงไหม ก็คือปกติมันหว่านสอง สองโมงเช้ากับแปดโมงใช่ไหมล่ะ แปดโมงเย็นใช่ไหมล่ะ สอง สองทุ่มใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าพืชผลเราเกรด S เรียบร้อยแล้วอ่ะ มันจะไม่หว่านปุ๋ยเลย เครื่องมันจะหยุดแค่นั้นนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าพืชผลมันยังไม่เป็นเกรด S อ่ะ มันจะ มันจะหว่านปุ๋ยต่อไปเรื่อยๆ อ่า มันจะหว่านปุ๋ยต่อไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเป็นเกรด S ผมถึงได้บอกไงครับว่า ว่าคุณจะซื้อปุ๋ยมายัดใส่ อันนี้ หรือว่า จะเอาไปทำใส่เครื่อง seed maker ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมว่า ผมเลือกประหยัดปุ๋ยดีกว่า ผม เอาเม็ดพืชพวกนี้ เอาผลผลิตพวกนี้ไปทำ seed maker ดีกว่า เอาไปทำเมล็ดเองดีกว่า มันคุ้มกว่านะครับ มันเอาไว้สำหรับพืชผลที่ เราเพิ่งสมมุติเราไปทำพืชผลไฮบริดใช่ไหม craft มาแล้วมันยังเป็นเกรด B อยู่เราเราไม่มีดอกไม้ไปอัปเกรดมันอะเรารู้สึกเปลืองอะเราก็มาใช้กับปุ๋ยก็ได้ คุณลองคิดดูนะ นึกสภาพนะ ไร่ทั้งหมดเนี่ย กี่ช่องนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแบบโคตรยาวอะ ผม ผมไม่นับแล้วมันได้สองร้อย สองร้อยสี่ช่อง ง่ายๆคือ ถ้าถ้าพืชพวกนี้ไม่ใช่เกรด S นะ ไม่ใช่เกรด S มาตั้งแต่แรกอะ คุณต้องหมดปุ๋ยไปวันละ วันละสี่ร้อยแปดถุงอะแล้วสี่ร้อยแปดถุงคูณยี่สิบคูณเข้าไปดิ แล้วน่าจะใช้เวลาประมาณ ห้าหก วันนะครับ ในการที่พืชเป็นเกรด S อะ คือโคตรเปลืองเลยครับ ผมแนะนำให้ไปใช้เครื่อง Seed Maker ดีกว่า ง่ายกว่าเลย โอเคสำหรับการอัปเกรดฟาร์มก็จะมีแค่นี้นะครับผม ส่วนคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วจะเป็น เอ่อ พืชผลแบบไฮบริดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ